มาแล้วตอนนี้มาแบบฟู
มึงยืนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยนะ
โคตรฟูนะโคตรฟูไม่ใช่ฟูธรรมดานะฟูแบบไข่ดาวเลยทีเดียวนะครับพิเศษเลย
แดงอ่ะแดงอ่ะ
พอพี่นิวเอาเฮฟวี่ลงเองเลยพี่
ดูไงดิหลังนั่นน่ะ
แคสเกม
ใครก็ได้ถ่ายวิดีโอลง YouTube ครับแม่ง
ข้างเอ้ยโลเข้าโลเข้าโลเข้าเห็นไหมนั่นน่ะ
เอาระวังด้วยนะครับ
เห็นไหมเมื่อกี้
แผ่นฟ้าเหี้ยโคตรเยอะเลยอ่ะ
นั่นแหละ
ควายที่ผาย
พี่ยูมาเป็นอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยพี่ยูมา
แป๊บโอ้โหไอ้เหี้ยสตาร์แน็ก39อัน ไอ้เหี้ยแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย
อะดิพี่ยู
อุ้ย
พี่ยูฝั่งนู้นกันพี่ยูมาเรา
กูเป็น support จะยิงกู
มันไม่น่ามีหรอก
เอาโล่ไปปิดรูเข้าได้ปะเมื่อกี้
เอาพี่ยูฟังเตรียมวิ่ง1 2 3
เฮ้ยเมื่อกี้กูยิงแคนเดียวกันหรือเปล่าวะ
ไป
ใช่
บังให้
ผมยิงผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่เหรอ
เออเต็มตีนเลยอ่ะ
ถ้ามันจะขึ้นได้
ที่มันโดดมามันชาร์จหลังไอ้บอสนะ
เออผมเอง
อ้าวโทษ
เอายิงกันเองเหรอ
2 12 14ตีวันนี้
อยู่ไหนวะ
มันไม่ตีกันเลยอ่ะ
พี่ยูมา2ตัวพี่ยูมา2ตัว
ตรงไหน
2ตัว2ตัวทางบันได
มาปิด
บันได2ปิดไปแล้ว
นี่รูเข้าตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย
ที่อะไรที่อะไร
มันลงไปแล้วว่ะมันลูกซองด้วย
5
21
ผมมั้ง
ตีไปแล้วครับ
14 14
21
พี่ยูด้วยผมหน่อยมันเนียนไหมพี่ยู
ตีแล้ว
ไม่มีตรงนี้ไม่มีพี่ดูอยู่
พี่ยูไม่ตรงนี้ผมอยู่เนี่ยเนียนไหม
ตีครบหมดแล้ว
ระวังหลังเข้าเลย
ตรงผมอยู่มันเนียนไหม
ตรงเนี้ยเนียน
เกินหนึ่ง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 ยกกระเป๋ายกกระเป๋าเกินหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วมันไม่เห็นผมว่ะมันช้าพี่เหรอ
มันลงไปแล้ว มันเอาพี่ว่ะ <laughs> มันเอา
เว้ย
มันมองไม่เห็นผมเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ก็ยังไม่เห็นเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยดิ
แตกที่มึงนะมาผิดที่แล้วมึงอ่ะ
เกือบแตก
มาผิดที่
ไอ้ห่า
แคนเราเคยแตกวะเลยกูเลยไม่กล้ายิงเลยเฮีย
แตกแล้วสองคนเนี่ย
เฮ้ยเฮียยิงอย่างไหนวะเฮ้ย ยิงทำไม
กูหลอน
ยิงผมไหมวะ
ใครยิงวะ
เนี่ยคนถือโล่ไปปิดรูเข้าข้างๆดิ เสียว
ไหนรูไหน
เนี่ยรูข้างๆอะรูที่ตรง
ใครก็ได้เนี่ยพี่นิวเอาโล่มาบังเอาโล่มาวางไว้มันติดบังดีๆเวลามันเกิดมา แถวๆนี้นะ
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยแถวๆนี้มันจะเกิดมากันไว้
น่ะรูเข้าอะรูเข้าตรงนู้นอะ
ไหนวะ
แดง
ติดให้มา
มันอยู่เนี่ยมันอยู่ในห้องเล็กเราอย่าง
ปิดรูเลย
พี่รู้แล้วแป๊บนึงพี่รู้แล้วโปรเทคมาตัวนึงยกกระเป๋า
ตรงไหนวะเนี่ย
โอเค
ไอตัวเก่าอีกแล้ว
ขึ้นหัวละ
เอาโล่บังเกอร์มาวางไป
คนแม่งโคตรเยอะเลย
พี่นิวมีคนไปหาพี่นิว
ไหนวะ
พี่นิวคือใครวะ
กูเนี่ยนิว
ผมเรียกพี่เขาว่านิวพี่เขาบอกให้ผม
เอ้ย1 1 1 1 protect หนึ่งหลังกล่อง
กลับมาก่อน
ในห้องหัวในห้องก็มีข้างนอกห้องก็มี
มันออกไม่ได้มันติดเราหมดแล้วเนี่ย กันให้ด้วยกันให้ด้วยเอา
ไอ้เฮียลูกซองโหดที่ผากระโดดยิง
เอ้ยช่วยกูด้วยใครเนี่ยเจอกูเนี่ย
แต่ไปพี่ยู
แตกหนึ่งแตกหนึ่งในห้องแตกข้างนอกห้องแตกหนึ่ง
ยิงไป
แล้วอีกกี่ตัว
โอ้โหในห้องเลยเยอะอ่ะกูเห็นวิ่งเข้าออก4-5 ตัว
ถ้าเกิดมีระเบิด
เข้าไงวะเนี่ย
ตายหมดอ่ะแล้วมายิงพี่เราอ่ะ
22ชวนด้วย22
20 20
ตึงเหลือเกินเว้ยตึงเหลือเกินเว้ย
พี่แบ๊กพี่แบ๊ก
ไอ้นิวยังมาเบียดกูยิงเอง
พี่แบ๊ก
เฮ้ย
พี่แบ๊กมีของไหมพี่แบ๊กมีปืนไหม
มีสามตีมาดิ
พี่แบ๊กไปห้องนั้นที่ห้องเล็กอะอยู่เนี่ยอยู่ตึกเนี่ยไปห้องเล็กดิมันอยู่3-4 ตัว
ไม่เข้ามาได้กันอ่ะ
โอ้ลูกซองว่ะ HV ด้วยไอ้เฮีย
เข้ามา
ไอพี่เหรอพี่แบ๊กล่อมาผมดิพี่แบ๊กผมอยู่เนี่ยทางหน้าต่างห้องเนี่ย
ตายหายแล้ว
ไปยังพี่แบ๊ก
ยังมันชาร์จพี่อยู่
พี่แบ๊กล่อออกมาข้างนอกดิมาหา
ไม่ได้ไม่ได้มาชาร์จดิ
ใครเขาค้างตรงนี้วะ
ไอ้เบ๊กยังหล่นตีนทันวะ
ให้ผมค้างอ่ะ
แล้วดูเขาวางโล่นะวางซะมิดเลย
ให้ทำไมผมค้างวะ
เฮ้ยตอนนี้ค้างเปล่าวะ
เออกูเห็นทุกคนอยู่ยืนนิ่งหมดเลยเว้ย
ได้แล้ว
เออมาละมาละมาละ
หลุดด้วย
หลุด
เลย
จบเลย
เด้ง
จบไปอย่างนี้วันนี้ทำกันสวัสดี